ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงมาพบกัมมันดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวของพระเวสสันดรตามเดิมเมื่อวันก่อนได้มาจบลงตอนที่พน,นางมาสีกลับเที่ยวติดตามหาลูกทั้งสองไม่พบในสุดพน,นางก็เสียพระไทย ถึงขั้นกับสลบลงไปในวันนี้ก็อย่าขอต่อเลยทีเดียวเพราะว่าเรื่องราวของพระเวสสันดรน,นี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็ฟังกันอยู่เสมอหวังว่าคงสันทัดในเรื่องราวนี้ดีเป็นนั้นว่าในตอนนั้นพระเวสสันดรได้ทรงเห็นพระนามซีสลบลงไปก็ตกใจ ตกใจถึงกับพระองค์มีกายสันนิกร,ริกตกใจมากก็ไม่เรื่องธรรมดาคือว่าพระองค์คิดไม่ถึงความจริงที่พูดอย่างนั้นก็ต้องการเนี่ยบรรนางมัตสีไม่มีอันตรายถึงขนาดนี้โดยข้าว่าไทยว่าถ้าพูดกับพระน,นางดีๆบรรนามัตสีอาจจะเสียใจ แล้วก็อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้เพราะมีความรักปลูกมากถ้่ว่าการที่พูดอย่างนั้นให้เพื่อให้พนานามัสสีนี้มีความโกรธขึ้นมาความโกรธยังมีกำลังกล้าสามารถจะตัดความเสียใจออกไปเสียได้แต่ว่าความเหงเข้าเวทสันดรตอนนี้พลาดไปบรรดาท่านพุทธบริษัท อาศัยที่บ็รน,นามัตสียังเหนื่อยด้วยมไม่ได้มีการพักผ่อนตลอดวันตอนกลางคืนหลังจากฝันแล้วก็ไม่หลับจิตใจก็มีความห่วงสองกุมมานอยู่ตลอดเวลาขั้นมาได้รับสดับพระราชสวามีตรัตคำรปริภาทอย่างนี้หาว่าไปมีชู้สู่ชายกับคนในปา่า ี่ก็หมายความว่า่ทนกล่าวว่าอาจจะเป็นชู้กับคนทันก็ได้คนป่าก็ได้ที่ไหนก็ได้ในที่สุดพระน,นางมาสีก็เสียใจเสียลูกแล้วยังมาต้องเสียกำลังใจพระพระราชสวามีไม่ไว้วางใจแถมทั้งความเหนื่อยประดังเข้ามาอาหารไม่ได้บริโภคในที่สุดก็หมดกำลัง ต้องสลบไปตอนนี้พระเวสสันดรได้ตัดว่าโอ้ไม่มาสีเพื่อนรักจเจ้ามาตายลงในขณะที่มีความลำบากเป็นเวลาที่ไม่สมควรแล้วพี่จะทำยังไงกันนี่นี่รำพึงในใจแล้วกล่าวมาด้วยคิดเสียใจที่บรรนามมสีต้องมาตายในป่า เมื่อคิดจะนี้แล้วจะได้เสด็จลุก,ลกจากอาสนะ <c oughs> ปลายเข้าไปปบะคองพัะนนางมาสีไว้ทรงสัมผัสที่สวงจับที่อกดูก็ทรงรู้ว่ายังไม่ตายจึงได้วางแล้วก็รีบเอาน้ำมาประปรบพรมให้เพื่อต้องการความสดชืน่นแล้วก็ประคองเสียนพันนางวางไว้บนตัก แล้วก็ทรงรูปพระพักทั้งทั่ววรกายพอสิ้นสติพอนางสิ้นสติไปถึงครู่ใหญ่ก็กลับฟื้นขึ้นมาได้พอรู้สิพระองค์ก็ดีนะหมายความพอรู้สิพระองค์ดีก็รีบลุกมาถวายบางังคมทูลว่าพระทูลกำหม่อมแก้ว ถ้าพระพุทธเจา้าอยากจะทราบว่าลูกรักทั้งสองของเราหายไปไหนพระเจ้าค่ะตอนนี้พระเวสสันดรจึงได้ตัดว่าดูก่อนมาสี่น้องรักลูกรักทั้งสองนั่นพี่ได้ให้ทานแก่พราหมโช์โชคไปแล้วขอพระนน้องนางจงหักใจทำความยินดีในการให้ทานลวกกับพี่เถิด เพราะว่าเจตนาของพี่นี้มรู้ว่ามา้จะาเราจะมีชีวิตอยู่ก็คงจะได้พบพรามชชชกและลูกทั้งสองของเราอีกเป็นแน่ขอน้องอย่า้าวเช่าโศเสียใจไปเลยขึ้นที่ว่าสัตบรุษเมื่อเห็นประโยชน์สูงสุดก็ควรจะเสียสละแม้แต่ดวงหันไทยเขาทนเองก็สามารถจะให้ได้ <c oughs> พี่เองมีความปรารถนาพระโพธิญาณในภายหน้าจึงได้ให้ลูกรักเป็นฐานคอ,อน้องนางย่อมมีส่วนในการีิเียสละครั้งนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าน้องเป็นแม่พี่เป็นพ่อลูกทั้งสองในถีกํกำนดกำเนิดจากการร่วมของเราทั้งสองคนฉะนั้นขอ,อน้องยังทำใจให้เบิกบานโมทนาในการบริจาคทางครั้งใหญ่กับพี่ครั้งนี้ด้วยเถิด เรื่องพระเวสสันดรในญาติโยมพุทธบริษัทฟังเสียงแตมาและรู้สึกว่าจะแปลกไปในตอนสิบตอนก่อนโน้นก,กำลังเป็นไข้หนักเวลานี้ก็กำลังเป็นหวัดนะฮะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าเสียงแปลกไปก็โปดรดทราบว่าการบันทึกเสียงเพื่อประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัท ถึงแม้ว่าจะป่วยไข้ไม่สบ,บายก็พร้อมที่จะทำการทำอย่างนี้ไม่ได้ทำเพื่ออวดทำเพื่อเป็นการต้องการสนองความดีขมันดาท่านพรบริษัตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพระเวสสันดรน,นอพระบร,รมพงพศโัตว์นี้ญาติโยมพุทธบริษัทก็ทราบกันดีแต่ว่าบางตอน ในบางตอนอาจจะยังไม่ทราบบางก็ได้เพราะว่าจะต้องหามาจากหนังสือเล่มอื่นและเวลาหาหนังสือมันก็ไม่มีต้องหามาจากใจที่จําเรื่องนี้ได้เพราะว่าตั้งแต่สมัยเป็นนักเทศขอเล่ากันต่อไปว่าวระนางวัชีที่สรงระดับดังนั้นแล้วก็ให้ความอัดอั้นตันประไทยก็คลายลง พราะรู้ว่าพราะเวสสันดรให้เป็นทาน,นี่เราก็รู้สึกว่าท่านจะไม่หนักใจมากนักทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเมื่อรู้ซะอย่างนี้แล้วที่แรกก็ไม่สาบคคอด,ดีไว็ดีเสืออาจจะไปกินคนอาจจะไปฆ่าตายก็ได้ เมื่อฟังแล้วเวันดรนจะต,ตามความเป็นจริงพน,นัพนพนางก็คลายความอัดอั้นตันใจลงเมื่อทรงระลึกถึงผลประโยชน์ที่สามีจะพึงปรารถนาและก็เห็นว่าพัญญานี่ยก็ควรจะส่งเสริมในความจริงใจจึงได้กลับพระไทยให้เป็นปกติแล้วก,ก็ค่อยค่อยยินดีอนุโมทนาตอนนี้ท่านบอกว่า ตอนนี้ท่านบอกว่าค่อยๆย,ยินดีอนุโมทนานี่สแสดงว่าน้ำประทัยคุมนางมาสีนี้ยังห่วงลูกรักทั้งสองอยู่แต่ด้วว่าเมื่อต้องการให้โมทนาก็พร้อมที่จะโมทนาความโกรธความจริงถ้าไม่โกรธความเสียใจคลายลงแต่มันยังไม่หมด <c oughs> อดใจคิดถึงลูกรักทั้งสองไม่ได้ ยิงได้ทรงตรัสว่าจะแกมค่อนขอดไปว่าโอนหนอน่าสจย์พระองค์สามารถตัดใจยกพยบุบทสดที่รักให้เป็นท่าของพรามไปนี่ก็สามารถจะทำได้นะเจ้าค่ะเ,เวทเช่นดอนยินได้ทรงตรัสว่าน้องรักนี่ทำไมยิงได้พูดอย่างนั้นล่ะน้องมัตสี ถ้าหากว่าพี่ไม่ยกให้ความได้ให้ด้วยความเสียสละจริงแล้วเหตุอัศจรรย์ก็ไม่บันเกิดขึ้นแล้วพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงกับพนินไหวเธอเทือนก็ไปถึงพรรมโลกให้พระน,นางมาสี่ฝัง <c oughs> พระน,นางฟังแล้วก็ค่อยๆแจ่มแจ้งในความรู้สึกในใจคลายความโศกอะไรเสียสิน้น แล้วก็ตรโมทนากรรมหาวริจากทานของพระราชสวามีได้ความจริงใจเป็นนั้นว่าในตอนก่อนก็โมทนาด้วยการไปชดว่าก็ง่ายๆเพราะใจยังผูกพันอยู่ในลูกทั้งสองเพราะทราบว่าที่สามีทำแบบนี้ก็เพื่อปรารถนาพระโพธิญาณ ไม่ได้หวังชื่อเสียงลาภยศแต่ประการใดตั้งใจอย่างเดียวคือเมื่อได้บรรลุอวิเศกสมาสัมโพธิญาณแล้วนอพระบรมม์โพ,พธิสัตว์ผู้มีใจแกล้วจะได้สงเคราะห์บุคคลที่มีความทุกข์อยู่ในโลกให้มีความสุขโดยไม่จำกัดบุคคลเะนั้นหน้ามนพระน,นางมาสีจริงได้ทรงยินดีในเรื่องนี้แต่ความจริงท่านก็นยินดีมาตลอด แต่ตอนนี้มันหนักอพูดเพลินไปบรรดาญาโยมพุทธบริษัทยังไม่หมดเวลาแต่ว่าเอินไปจบกันมาสีส่พดี <c oughs> ตอนนี้ก็มากันที่สิบกันที่สิบนี่เราสักกบับสัก,กะนี่หมายถึงรอนทรเป็นนั้นว่าการสักบับนี่เรื่องราวของท่านว่ายอย่างไงฟังของท่านต่อไป ต่้นกล่าวว่าเมื่อกษัตริย์ทั้งสองมีพระราชนไทยชื่นชมสมณัตหมายกว่าชื่นชมสมณนัดดินดีในการให้ทานร่วมกันเป็นอันดีอย่างนั้นแล้วเป็นนั้นว่าทิพระอายของเท้าสกะเทวราชทิพระอจัจได้แก่บรรดุบพนศิราอาจ ตามปกตินิ่มเหมือนก็นั่งยอยู่ที่เบาะแลซสำลีหรือเตียงสปริงเตียงสปริงอ่อนๆแต่คราวนี้แข็งกระด้านขึ้นมาจึงได้พิจารณาว่าอะไรหนอที่เป็นเหตุอย่างนี้นี่หมายความว่าคนดีที่มีความดี ความดีคนดีก็คือคนมีบุญคนมีบุญก็คือคนมีความดีเพราะบุญแปลว่าดีแต่แต่คนดีมีเหตุอันตรายจะพึงมีขึ้นในเหตุร้ายจะพึงมีเรียกว่าจะมีเหตุร้ายทำให้ใจลำบากท,ทำให้กายลำบากแก้ไขไม่ได้ที่เป็นอัตคนเท่าสหัสเสนในคือพระอินทร์ ที่เคยอ่อนก็แข็งกันด้างเหมือนศิลาจิงได้ทรงดำริว่าดิมาเรื่องอะไรแล้วท้าสหัสนัยจอมเทวาจิงได้ทรงดำริว่าต่อน,นี้ไปอาจจะมีใครที่มีน้ำใจชั่วช้าเข้าไปหาเท้าเธอคือวระเวชันดรแล้วก็ทุนของพระนามาสีไปเป็นเนื้อแท้จริงๆ กาเรื่องจะต้องเป็นอย่างนี้หมายความว่าคนที่จะเกิดเป็นนอพระบรมคงโพธิสัตว์และก็จะได้บรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณก็ <c oughs> <c oughs> จะต้องให้บทเป็นทานพัญญาเป็นทานอันนี้สองอันนี้จริงจะประเสริฐเลิศพอที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในการต่อไปขนาาได้แล้วก็สำหรับพระเวสสันดรน,นี้ ็มาจากชั้นโดสิตเราเองเป็นคนสูเชิญให้พระองค์ไปเกิดเมื่อพระองค์ไปเกิดเพื่อปรารถนาพระโพธิญาณาจะบำเพ็ญบารมีให้เต็มที่แต่ว่าคราวนี้พระองค์จะต้องลำบากมากแต่หาว่ามีใครมาของพระนามาสี่ไป แต่ก็แน่ได้เกินว่าถ้าใครมาขอมาอะไรพระองค์จะต้องพระราชทานให้ไม่มีปัญหาแต่ว่าเหตุสําคัญมันก็จะเกิดขึ้นนั่นก็คือว่าพระเวทันรอนจะถูกทอดทิ้งในป่าแต่อง์เดียวในบริการหนึ่งพระนางมัสีนี้ก็เป็นคู่บุญบรมีของของพระเวทันรนตลอดมาพระนางมัสีอย่างสาวพระนางมัสีอย่างสวย การที่เขาจะขอไปเป็นคนรับใช้อย่างเดียวย่อมไม่มีประโยชน์ประโยชน์ที่ต้องการคือก็ต้องการจะไร่วมรักเป็นสามีพัญญาก็เป็นนางมาสีบำเพ็ญบาร,รมีร่วมกับพระเวสสันดรมาเป็นอย่างดียิ่งยอดหญิงประเภทนี้ก็ไม่ควรจะร่วมรักกับคนที่ไม่มีความดีสม่ำเสมอพระเวสสันดร เป็นนัว่าพราะอิน์ก็ตัดสินใจพ่านอกจากนีใช่และไอ้ป่านี้มันก็เป็นป่าใหญ่เพื่อพระนามมาศีถูกขอไปก็ไม่มีใคยยรจะปฏิบัติเหตุสำเร็จการนี้จะทำํำไม่น่อพระบรมพง์โพธิสัตวมีความลำบากยากที่จะบำเพ็ญบารมีเพื่อพระโพธิญาณให้ราบรื่นไปได้ฉะนั้นจึงได้ทรงตัดสินพระไทย ว่าเราควรจะแปลงเพศไปเป็นพราหมณ์ข้าไปทูลขอไว้สิก่อนแล้วก็ถวายคืนนี้แก่ท้าวเธอไว้เป็นการทำอานัตคือสัญญาหรือข้อบังคับตัดห้นทางที่บุคคลอื่นจะมาขอสิก่อนเมื่อทรงำดำริดังนี้แล้วจอมบพิตรดิตสอน พอเวลาวลาตรีสว่างแจ้งก็ทรงแปลงเพศเป็นพรามไป์้ปรากฏอยู่ในสำนักของพระเวสสันดรทันทีหลังยัได้กล่าวสัมโมนิยกถาต้อนรับตามกันอัตยาัยแล้วกกท้าวเสกะจได้ทูลว่า,ข,าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพระเจ้าเป็นคนแก่ที่มาที่นี่ก็ไม่ได้ทูลขอพระน,นางมัสีมเหสีของพระองค์ข้าพระเจ้านมีความเชื่อหรือเกินว่าห้วงน้ําใหญ่ย่อมไม่ขาดแห้งแล้งน้ําลงชั้นใดนาประทศไทยของพระองค์ก็คงจะเป็นชิ้นนั้นขอพระองค์นี้ทรงโปรดยกพระน,นางมัสี ผู้มีสิิรโสมเลิศนารีกาข้าพระเจ้าเถิดสำหรับพระเวสสันดรไม่ได้ทรงสนดับดังนั้นแล้วจึนได้กล่าวว่าพรามณมด,ดูก่อนพรามเรานะยินดีไม่ได้มีความหวัดวันอย่างใดเลยใน,นการบริจาคทาน <c oughs> เอาเธอเต่มนพรามเราขอมอบให้แก่ท่านด้วยความเต็มใจ และ่าจัดแล้วก็ทรงหยิบพระคนโทน้ำหลั่งลงไปเหนือมือพรามเพื่อเป็นการแสดงว่าได้ยกพระนางมัตสีให้แล้วท่านยินีกล่าวว่าท่านพรามเอ๋ยในโลกนี้ก็มีอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นที่เรารักและปรารถนาอย่างยิ่งก็คือว่ามัตสีสิ่งนั้นก็คือ นี่ที่เรารักอยู่อย่างมากจริงๆก็คือพน,นางมสัสีแต่สิ่งที่เรารักยิ่งไปกว่าพน,นางมสัสีหรือบคุคคลใดๆอื่นใดทั้งหมดเป็นความรักยิ่งกว่าชีวิตเราของเรานั้นสิ่งนั้นก็คือพระศพพุทายานอันเป็นคุณธรรมพิเศษสุด <c oughs> <c oughs> การนี้เสียสละบุตรไปเมื่อวานนี้ ็ไม่ใช่ว่าจะเกลียดจะชังบุตรก็หาไม่ได้บุตรนาทินดาเรามีความรักเหมือนดวงใจแต่เด้ว่าถ้าบุตรนาทินดาจะเป็นปัจจัยแห่งพระโพธิญาณเราก็ต้องการพ,พาระโพธิญาณจึงได้ให้บุตรนาทินดาของเราทั้งสองนั้นไปแก่พราหมณ์สำหรับวันนี้ท่านมาขอมาสี มัสีินี้จะชี้ที่ว่าเราไม่รักไม่ได้เพราะมัสีิเป็นคนดีมากยามที่เรามีความทุกข์ความยากมัสสีก็ไม่ทอดทิ้งจะหายยอดหญิงที่มีความดีเยี่ยงพระนางมัสสีนี้ก็หายยากแต่ไน้ว่าก็ไม่ใช่เราจะสิ้นสักในการที่ในการบริจาคทาน <c oughs> ถึงแม้ว่าจะรักนางเพียงใดก็ตามทีแต่ถ้าว่าเราก็เห็นว่า,าพระสัมมาสัมพุทธญาณนี้มีความยิ่งใหญ่กว่าจึงได้กล้าเสียสละบริจาคของรักตัวชีวิตทั้งสามและทั้งสองประการนี้ได้หวังว่าท่านคงจะเข้าใจดีเมื่อทรงตัดอย่างนี้แล้วก็ทรงพิสนุนพระพักของพระน,นางวัดศีว่า จะมีอาการปกติอย่างไรดะบ้างฝ่ายพระนางก็ทรงทราบในอธิยาศัยจนินทุนว่าเช่นไหนที่ทรงเพ่งค่าพระบาทอย่างนั้นพระเจ้าค่าอันพ่อมฉันนี้เป็นสิทธิของพระองค์ผู้เป็นสามีทุกอย่างเมื่อจะปรารถนาจะขายก็ขายได้แะฆ่าก็ฆ่าได้ตามใจปรารถนา ขอจุญญาได้ระแวงพระไทยอย่างใดเลยพระเจ้าค่ะ <c oughs> ตอนนี้ตันท้องเรื่องพระเวสสันดรก็ไม่จะพูดกันแบบเพียงเนื้อเนื้อเพราะว่าไม่ค่อยมีคำทิมายนักแต่บางตอนก็นรู้สึกว่าจะไปเคาะเอาใจของใครเขา้าบางมาตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอีตอนนี้เคาะนิดหนึ่งเคาเคาะหน่อยเนี่ย ว่าท่านที่เคยได้ฟังพระบางท่านบอกว่าทิวันดาไม่มีสวรรค์ไม่มีโลกหน้าไม่มี <c oughs> แต่ว่าตอนนี้ท่านก็มาฟังเรื่องราวของพระเวสสันดรเรื่องชาดกนี้เขาถือว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดเองแล้วก็พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันเวลานี้พระองค์จัดในสมัยที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ถ้าหากว่าจะมาพูดกันตอนที่เป็นหนอพระบรมประพงพศ์โพดิสัตว์ก็จะถือว่าองค์สมเด็จพระสงค์เสวัตดีโสภาคนี้เป็นปุถุชนคนนี่หนานแน่นไปด้วยกิเลสมาพูดถึงเทวัดาด้วยพรมัมนอาจจะเฟอ้อไปก็ได้อาจจะเลอะเลือนเกินความเป็นจริงไปก็ได้ แต่เวลาที่ตัดนีองค์สมเด็จพระจอมไกรบรมศาสนดาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วแล้ <c oughs> ก็ทรงตรัสที่กรุงกบินลพัฒมหานครในสมัยที่ไปโปรดจอมบอพิธิสอนคือพระเจ้าสุโธธนะมหาราชและก็โมพระประโยาาตเป็นอันว่าเรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็ยืนยันจอมเทวดาคือพระอินท ว่าพระอินทร์ที่เป็นเทวดาใหญ่ก็เทวดาทั้งหมดนั่นมีจริงท่านนั้นฐานะท่านเป็นเทวราชาเป็นราชาของเทวดาทั้งหมดและก็ทําไมละ่ะเทวดาที่มียศเล็กกว่าพระองค์มันจะไม่มีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังตอนนี้แล้วก็อย่าสงสัยต่อไปเลย ที่ว่ามีพระบางองค์เทศว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนะเพิ่งทราบว่าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้ย่อมมีปฏิบัาาแตกต่างกันอย,ยู่สี่อย่างคือหนึ่งสุขวิปัสสโกสองเตวิโชสามชลพินโยสี่ปิสัมมิทัปปโต เรียว่าสุขาวิปัสสโกนี่เป็นนักปฏิบัติคือทรงศีลทรงธรรมเหมือนกับคนหลับตาด้วยแล้วก็ผ้าดำผูกตาด้วยเดินเข้าไปในถ้ำมืดด้วยสามารถจะเดินถูกทางไปถึงจุดหมายปลายทางคือสำเร็จอาราหัตผลได้แต่ว่าความรู้พิเศษในใดนีนการเห็นผีเห็นเทวดาอันนี้ไม่มี เราะไม่มีความรู้ประเภทนี้เลย <c oughs> ส่วนอีสามารลำดับคือเตวิโชชลพินโยพดีสัมิทัปโตเตวิโชนี่มีดวงใจเป็นทิพย์สามารถเห็นผีเห็นทวันดาเห็นพรหมเห็นสัตว์นรกเห็นเปรตเห็นสุรกายทุกอย่างได้ทั้งหมดเห็นได้แล้วก็คุยกันได้ สำหรับฉละพิญโยน,นอกจากเห็นและมีฤทธ์เหาะเหินอากาศได้นนรมิตอะไรต่างๆได้สำหรับปฏิสัมยทัพิทัไปโตมีความสามารถท่ากตวิโชกับฉละพิญโยบวกกันแล้วเพิ่มด้วยความฉลาดยิ่งกว่าน,นั้นมีความฉลาดเปลืองผาดมากเป็นอันว่าคนที่เขามีความฉลาดแยงกันนักปราช ของบรรดาพวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายนั่นที่ก็มีความฉลาดจริงถ้าใครไปถามอะไรของเขาในเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เขายังไม่สามารถจะค้นคว้าได้เขาก็ไม่ปฏิเสธเขามั่จะตตบว่าสิ่งนี้ยังคนไม่พบถ้าได้ว่าบรรดานักวิทยาศาสตร์ใหญ่ๆที่มีความเก่งกล้า เขายืนยันพระพุทธศาสนาว่าเป็นพพุทธศาสนานี่ตรงตามความเป็นจริงแล้วเข้ากันได้กับทุกสิ่งที่สามารถจะพิสูจน์ได้รวมความว่าเข้ากับน,นักวิทยาศาสตร์ได้เวลานี้ก็มีด็อกเตอร์ในฝ่ายวิทยาศาสตร์ของไทยมีความคนนี้รู้สึกมีความสามารถมากท่านไปเจริญพระกรรมฐานกับ ะอะไรก็ไม่ทราบท่านบอกว่าท่านได้มนโนยิธิมีธิ์ทางใจท่านก็ยืนยันว่าเรื่องความเป็นไปของพุทธศาสนาที่กล่าวว่านรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริงเทวดามีจริงพรหมมีจริงนิพพานนิรื่องจริงทั้งหมดเป็นเรื่องจริงพระฝึกให้ท่านได้ และท่านก็ตั้งใจเวลานี้กำลังฝึกฝนคนของท่านและท่านตั้งใจว่าจะเอาความรู้นี้ไปแนะนำกับน,นักวิทยาศาสตร์ในต่างประเทศที่คงจะเป็นพวกเพื่อนที่เรียนมาร่วมร่วมกันให้มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนานี่นักวิทยาศาสตร์จริงๆที่เป็นขั้นด็อกเตอร์ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ นี่ขอมันดาญาโยมพุทธบริษัทจึงเข้าใจว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนานี้ขอได้โปรดจงยาคิดว่าจะมีความสามารถเท่ากันแต่ความสามารถที่จะตักกินเลสที่เป็นสมุดเฉตระหันสามารถจะเท่ากันได้คือทั้งสีร่รายการที่กล่าวมานั้นอาจจะเป็นพระโสดาบันเหมือนกันได้จะเป็นพระสีทาคามีเหมือนกันก็ได้ จะเป็นพระอนาคามีเหมือนกันคนได้จะเป็นอรหันต์เหมือนกันคนได้แต่ว่าเป็นเหมือนกันในขั้นต่กิเลสแต่ความสามารถพิเศษไม่เหมือนกันฉะนั้นขาบรรดาญาติโยมพระธบริษัททุกท่านที่ฟังมาอย่างนั้นแล้วจงอย่าเสียเทือนใจโดยเข้าใจว่าพระที่ดึงกล่าวอย่างนั้นท่านอาจจะปฏิบัติมาในขั้นสายสุขวิปัสสโก แต่ว่าเราหน้าคิดอยู่นิดหนึ่งว่าท่านจะปฏิบัติแบบไหนนั้นไม่สําคัญส่วนที่มีความสําคัญจริงๆว่าทําไมที่นี่ตั้งใจคัดค้านคาสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการคัดค้านคาสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นเดียรถ์ถีคือไม่ยอมรับนับถือว่าเป็นสาวกของพระองค์ ก็เป็น,นว่าถ้าพูดถึงจุดนี้ก็เป็นว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ทําลายความดีของพระพุทธศาสนาและก็แยกตนออกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ยอมรับนับถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาคือครูสอนตนทั้งนี้พระอราัต่จะหาว่าเขายังมีความเคารพในองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาแล,แล้ว เขาคงไม่โจมตีองค์สมเด็จพระบาทีแก้ว <c oughs> <c oughs> ว่าเทวดาไม่มีพรามไม่มีโลกหน้าไม่มีทั้งนี้เพระอะไรเพระว่าองค์สมเด็จพระจินสีทรงยืนยันแม้ในเรื่องราวของเวชสันดอนบรรดาญาิโยมพระบริดัทท,ทุกท่านกาลังฟังอยู่อันนี้องค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงยืนยันว่ามีจริงเวลานี้ก็พูดถึงเรื่องเทวดาคือพอิน แล้วเทวรรดาคือพระอินทร์องนี้ก็เป็นคนอาทูลเชิญสมเด็จเิชินาสีให้มาเกิดแล้วก็ติดตามสงเคราะห์ดูแลการทางพวงอรบันดาญาติโยมุทธบริษัทวันนี้ถ้าหากบังเอิญจะไปกระทบใจใครเขาบ้าง <c oughs> ก็ต้องขออภยัย <c oughs> แต่ว,ว่าก็ต้องถือว่ามันเป็นสิ่งที่เว้นกันไม่ได้เพื่อความเข้าใจของบรรดาทางพุทธบริษัท การพูดนี่ไม่มีเจตนานเหน็บแนมใครแต่ว่าใครจะไปสะเทือนใจก็ต้องขออภัยด้วยมองดูเวลาท่านหลายหมดเวลาเสียแล้วก็ต้องขอลายก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี